สวัสดีครับพี่น้องทุกคน วันนี้สิพามาหยอดข้าว พามาเบิ่งการหยอดข้าว ด้วยรถไถนาเดินตาม กับเครื่องหยอดข้าว ต่อพ่วงรถไถนาเดินตาม สี่แถว ตาเงา แบบเอ่อ กระทู้หัวกระทู้มันเป็นผานแหวก วันนี้ก็ ปีนี้ก็ได้ข้าวพันธุ์ หอมขาววิสุทธิ์ มาทดลองหยอด เฮ็ดเป็นนาหยอดแห้ง ครับ เขาที่เขาว่ามีคุณสมบัติ หอม ขาว นุ่ม แล้วก็ ให้ผลผลิตที่สูง เพิ่นว่าแต่ปีนี้ก็เลยได้ทดลองมาหยอด สั่งมานำเพจหนึ่งใน YouTube แล้วครับ เป็นจังไดก็รู้ผลกัน มื้อนี้วันที่สอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มหยอด ครับ ก็ใส่ เครื่องนั่งตามยืนตาม ที่ผลิตขึ้นมาเอง เพื่อทุนแรงในการย่างว่าได้ย่างหลาย ก็ลงบ้างตามหัวมุมคันนาก็ยังดีกว่าได้ย่างตลอด ครับ กาทา ส้มผลผลิต พุ่นละครับย่ำได้ เกี่ยวพุ่นละ จังสิได้ซ้ำใด คือเพิ่นเว้าเพิ่นว่าไว้บ่ คันได้ก็ สิ บอกต่อพ่อพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาถ่ายอัปโหลดให้เบิ่ง เป็นช่วงๆไป หยอดแล้วข้าวเกิดยามใดก็สิเอามาให้ พี่น้องเบิ่งว่ามันงามส่ำใดการหยอด หยอด สิบ่บ่หยอดตัดครับหยอดหยอดหยอดเป็น เป็นแถวเดียวไป ก็หยอดซ้ำเนี่ยบางบาง แถว การมันบ่เกิดการเอาไว้สามเพื่อมันให้มันเกิดหลายๆเพื่อว่าแถวใดบ่เกิดบ่ดีก็สิได้ ลกไปซ้ำ ก็แล่นซ้ำเป็นคลองเป็นคลองไป บางคลองไป มันบ่แน่นอนว่าบางที่มันบ่เกิดดีเฮาก็อาจสิได้ลกไป ซ้ำ ครับ